ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งรัฐครึ่งหนึ่งประชาชนครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งรัฐครึ่งหนึ่งประชาชนครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งรัฐครึ่งหนึ่งประชาชนครึ่งหนึ่ง สวัสดีครับพี่เท่งพี่หนูนุ้ยนะครับได้ข่าวว่าตอนนี้รัฐบาลเขามีโครงการดีๆให้เรานั่นแหละฮะคนละครึ่งคือให้จ่ายเงินวันละ150นี่มันเป็นยังไงกันล่ะครับพี่พอรู้เรื่องรู้ข่าวรู้คราวไหมโครงการคนละครึ่งนี่หมายความว่าชิมช็อปลด50ทั่วไทย150 บาทต่อคนต่อวันหมายความว่าคนหนึ่งจะได้รับ150 บาทต่อคนต่อวันอันนี้รัฐให้150 บาทรัฐช่วยครึ่งหนึ่งไงเพราะฉะนั้นเราจะต้องออกครึ่งหนึ่งถ้าสมมุติว่ามีของ200 บาทรัฐก็จะช่วยแค่100 บาทแล้วเราจ่าย100เป็น200ถ้าของนั้นราคารัฐให้แค่วันละ150เท่านั้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องซื้อของราคาที่เราซื้อก็เท่ากับ2เท่าของรัฐให้นั่นก็คือราคาไม่เกิน300แล้วรัฐก็จะช่วยครึ่งหนึ่งแต่ถ้าผมซื้อของ400ครับผมซื้อของ400 บาทนะถ้าพี่ซื้อ400 500จะได้ครึ่งเดียวไหมครับจะได้150พี่จะซื้อวันละพันก็ตามถ้าพี่ซื้อวันละพันพี่ก็ต้องออกเงินไป850อ่ะใช่ไหมรัฐออกให้150เท่านั้นอ๋อถ้าพี่ไปซื้อละ500เนี่ยพี่จะต้องออกเอง350เพราะรัฐออกให้เพียง110 บาทเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐต้องการให้คนเราประหยัดโอ้ยดีจังเลยเพราะเดี๋ยวหนูนุ้ยจะต้องไปซื้อของราคา300ทุกอย่างเอาแค่300สมมติว่าหนูนุ้ยต้องการไปซื้อแกงถุงถุงละ50 บาทแต่บางถุงมันมีถุงละ40 บาทอ่ะแล้วหนูนุ้ยจะทำยังไงให้ครบ300ถ้าร้านขายถุงละ40 บาทเราก็สั่งพิเศษที่เท่งเราก็สั่งให้เขาทำถุงละ50 บาทสัก6ถุงหนึ่งโอ้โหกินอาหารเยอะมากเลยวันหนึ่งอาหาร6อย่างใช่เรามันครอบครัวใหญ่เมียเยอะลูกเยอะเป็นครอกเช้ากิน3อย่างเย็นกิน3อย่างที่6ถุงถุงละ50พอถุงละ50ปั๊บมันก็ครบ300พอดีแล้วเราก็จ่ายแค่150 บาทเท่านั้นเองรัฐก็จ่าย150โอ้ก็ดีเหมือนกันนะพี่นะแล้วปกติแม่ค้าเขาขายถุงละ40 บาทนะถ้าสมมติว่าพี่นุ้ยซื้อถุงละ40 บาทเนี่ย6 4 24 6ถุงแล้วถุงละ40 บาทนะ6 4 24 7 4 28ก็ได้อาหารตั้ง7ถุงนะแต่ยังเหลือ20 บาททำไง20 บาทก็ซื้อขนมกินสิไอเรามันลูกเยอะเมียเยอะลูกเป็นครอกเลยอ่ะเพื่อจะให้มันครบ300อ๋อแต่เราไม่กินเยอะถุงถ้าเราไปซื้อถุงเดียวแล้วพี่นะทำยังไงอ่ะถ้าเราซื้อถุงเดียวนะซื้อถุงเดียวก็ไม่เป็นไรถุงเดียวสมมติว่าถุง40 บาทก็นายก็จ่ายไปแค่20 บาทแล้วจะช่วย20ของวันนั้นนายก็ใช้ของรัฐแค่นั้นเองโอ้ดีจังเลยคือจะจ่ายเท่าไหร่ก็ตามถ้าจ่ายมากกว่า150รัฐจะช่วย150เท่านั้นอ๋อ ถ้าสมมติว่าเราจ่ายไม่ถึง คือพูดง่ายๆว่าถ้าท่านจ่ายเกิน 300 รัฐจะช่วย 150 แต่ท่านจ่ายน้อยกว่า 300 รัฐก็จะช่วยครึ่งหนึ่งของเงินที่จ่ายแต่ไม่ถึง 150 บาททุกวัน อ๋อมันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นท่านต้องการจ่ายให้ครบสิ้นเดือนไหม หนูน้อยต้องการจ่ายให้ครบสิ้นปีอ่ะ ใช่เขากำหนดว่าเขาให้เวลาตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นปี ถ้าเรานับจากวันที่ 1 พฤศจิกายนไปถึงสิ้นปีเนี่ยประมาณพี่ 60 วันก็แล้วกัน 60 วันรัฐให้ 3,000 พี่ ตลอดโครงการในรัฐให้ 3,000 บาท แล้วให้วันละ 150 ถ้าพี่ต้องการจ่ายวันละ 150 ทุกวัน นั่นก็คือหมายความว่าพี่จะได้ซื้อของวันละ 300 บาทนะเพราะรัฐช่วยครึ่ง 150 ถ้าพี่ต้องการจ่ายเต็มแม็ก110 บาททุกวัน พี่ก็จะมีจำนวนวันที่จ่าย ก็คือเอา 3,000 ที่รัฐให้หารด้วย 150 พี่จะใช้ได้ 20 วันเท่านั้นเอง พี่กินเยอะไปแล้วนะเนี่ย เพราะว่าพี่จ่ายวันละ 300 นะ รัฐให้ 150 พี่บอก 150 วันละ 300 เนี่ย ซื้อกับข้าวอย่างเดียววันละ 300 นี่ถือว่าเยอะนะ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อวันละ100แต่ถ้าพี่กินวันละ100เนี่ยพี่ขยับมาเลยวันละ100จะได้เดือนหนึ่ง แต่ถ้าพี่จ่ายวันละ 50 บาทนะครับ รัฐก็ออกให้ 50 พี่จะจ่ายได้ 2 เดือนพอดีเลย
อ๋อ งั้นหนูนุ้ยก็ต้องประหยัดแล้วเพราะหนูนุ้ยเป็นคนมัธยัสถ์ตนีทีเหนียวหนูนุ้ยจำเป็นต้องบริหารวัน
ใช่พี่หนูนุ้ยจะเป็นบริหารวัน พี่หนูนุ้ยจะใช้ 2 เดือนตั้งแต่พฤศจิกาถึงธันวาไปเลย และพี่นุ้ยจะต้องจ่ายวันละ 50 บาท เท่านั้น รัฐก็ให้อีก 50 บาท เพราะฉะนั้นพี่นุ้ยจะซื้อกับข้าวได้100กับข้าวได้100และถ้ากับข้าวมันถุงละ 40อ่ะ กับข้าวถุงละ 40 พี่จะซื้อ 3 อย่าง พี่ก็ต้องขอแม่ค้าว่าวันนี้จะซื้อ 3 อย่าง แต่ว่ามีเงินแค่100เดียวใช่ไหมพี่นุ้ยต้องซื้ออย่างนี้เอาแกงส้ม35 บาท ต้มยำ35 บาท ต้มจืดมันน่าจะถูกกว่าต้มยำนะ อีก 30 บาทใช่ไหม35 35 70ต้มจืดเป็น 30 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไง100 บาทพอดี แต่ราคา100 บาทนะพี่จ่ายแค่ครึ่งเดียวไง50 บาทโอ้ เหตุการณ์เป็นเช่นนี้เองแต่ถ้าพี่ซื้อทั้งหมดมัน500 บาท ราคาที่ต้องจ่ายนะฮะรัฐจะช่วยพี่แค่150 บาทอ้าวทำไมไม่ช่วย250ล่ะ เพราะเขาบอกว่ารัฐบอกว่าชิมช็อปใช้ลด50ทั่วไทย150 บาท ต่อคนต่อวันไง วงเงินสูงสุด 3,000 บาทตลอดโครงการเข้าใจไหมยังไม่ค่อยเข้าใจ ถ้ายังไม่ค่อยเข้าใจ เดี๋ยวติดตามรายละเอียดต่างๆได้ในคลิปต่อไปนะครับ กรุณาช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอเน้นอีกครั้งหนึ่งกดติดตามนะครับ เพราะจะได้ผ่านกฎของ YouTube จะได้กลายเป็นยูทูบเบอร์คนใหม่ แล้วจะมีอะไรดีๆให้ท่านผู้ฟังผู้ชมได้มาดูกันนะครับ <laughs> กดติดตามให้ได้1,000 คนนะครับ และจะขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลย ขอบพระคุณครับผม